Bermohon sembah, sembah berhajat, hajat berasal kayangan puri.
สวัสดีค่ะ นักเรียนพบกันเช่นเคยกับคุณครูณัฐฐานะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนออกนอกสถานที่กัน ว่าแต่จะไปไหนตามครูมาเลย เห็นท้องทะเลแบบนี้ เราอยู่กันที่ไหนคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เราอยู่กันที่ภาคใต้ ด้วยภูมิศาสตร์ทางใต้นั้นส่วนใหญ่จะเป็นยังไงลูก เราก็จะเห็นว่ามีท้องทะเลใช่ไหม แต่ถ้าเข้าเมืองตาหลิวก็ทำไมคะ ต้องหลิวตาตาม คืออะไรลูก เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามคืออะไร ไปอยู่ในสถานที่ไหนแล้วก็ต้องทำตัวให้กลมกลืนใช่ไหม มาภาคใต้ก็ต้องพูดอะไรคะ พูดสำเนียงเป็นภาษาใต้ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูจะพาไปแรงใต้กันนะคะ งั้นตามคุณครูมาเลย ภาษาถิ่นใต้ได้แก่ ภาษาถิ่นที่ใช้สื่อสารอยู่ในจังหวัดต่างๆของภาคใต้ของประเทศไทยลงไปถึงชายแดนประเทศมาเลเซียค่ะ รวมแล้วมีทั้งหมดกี่จังหวัดคะ 14 จังหวัด ภาษาถิ่นใต้ยังมีภาษาถิ่นย่อยลงไปอีก เป็นภาษาถิ่นใต้ทางตะวันออก เช่น ภาษาถิ่นที่ใช้ในจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ตรัง สตูล ภาษาถิ่นใต้ตะวันตก เช่น ภาษาถิ่นที่ใช้ในจังหวัดกระบี่ พังงา ระนอง สุราษฎร์ธานี และชุมพร และภาษาถิ่นใต้สำเนียงเจะเห เช่น ภาษาถิ่นที่ใช้ในจังหวัดปัตตานี ในแต่ละภาคก็จะมีภาษาถิ่นใต้เป็นภาษาถิ่นย่อยลงไปอีก เช่น ภาษาถิ่นระนอง ภาษาถิ่นภูเก็ต ภาษาถิ่นพัทลุง ภาษาถิ่นสงขลา เป็นต้น ภาษาถิ่นย่อยเหล่านี้อาจจะมีเสียงและคำที่เรียกสิ่งเดียวกันแตกต่างกันไปอีกค่ะ แปลว่าแต่ละท้องถิ่นในจังหวัดทางภาคใต้เนี่ยก็จะมีสำเนียงที่ต่างกัน คนใต้จะเป็นยังไงคะ ชอบพูดตัดคำ ชอบพูดเร็วใช่ไหม มันเพื่อกระชับเวลาประหยัดเวลา คนใต้ก็จะพูดเร็วนะคะ เรามาดูสำเนียงภาษาใต้กันเลยค่ะ
บ่าวน้องสาวสวยไหมคะพี่ชอบสาวใต้เดี๋ยวพาไปเที่ยว
วัดดีครับ คือ สวัสดีครับ แหลงใต้ได้ไหมลองแลที่ คือ พูดใต้ได้ไหม ไหนลองพูดให้ฟังหน่อย ลบบาน คือ กลับบ้าน กินข้าวไหม คือ กินข้าวด้วยกันไหม หวัดดีหัวเช้าตื่นกันแล้วไหม คือ สวัสดีตอนเช้าตื่นกันหรือยังคะ ขี่หกถังเพร่ คือ โกหกทั้งนั้น หวังเวิร์ด คือ คิดถึง ห่วงใย ทำไร คือ ทำอะไร คิดถึง คือ คิดถึง หรอยจังหู้ คือ อร่อยมาก บายใจนี่ คือ สบายใจ พึ่งรบมาแต่ตลาดนัด คือ เพิ่งกลับมาจากตลาดนัด ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับภาษาใต้สำเนียงครูอาจจะไม่ชัดเจนเหมือนกับคนใต้ในท้องที่นะคะ เพราะว่าครูไม่ใช่คนในพื้นที่เนาะแต่ว่าครูก็พยายามที่จะออกสำเนียงแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากให้นักเรียนทบทวนบทเรียนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้คุณครูณัฐฐา ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ